สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม แก๊สหมดกดสั่ง World Gas 02 272 3333
กลับมาสู่ช่วงที่ 3 ของรายการท้าชนก้นครัวกับเมนูอาหารจากผักหวานป่า แห่งศูนย์ผักหวานผอ.ป๊อก จังหวัดสระบุรี ซึ่งวันนี้เหล่าบรรดาแม่ครัวของทั้งสองบ้าน ต่างก็ขนเมนูเด็ดมาประชัน ทั้งแกงเลียงผักหวานป่าจากทีมหมู่ 4 สาวโสดสวย และแกงผักหวานป่าจากทีมหมู่ 7 เด็ดสระตี ซึ่งฝีมือการทำครัวจะจี๊ดจ๊าดขนาดไหน ก็ต้องไปติดตามชมการแข่งขันได้ในรายการท้าชนก้นครัวกันเลยครับ
กลับเข้ามาสู่รายการ
ท้าชนก้นครัว โอ้โห
เอาละครับวันนี้นะครับเราจะมาประลองนะครับ
ค่ะ
แม่ครัวฝีมือดีนะครับทั้งสองทีมนะครับจะเป็นใครกันบ้างครับน้องพลอยครับวันนี้ครับ
สำหรับทีมพลอยเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าสวยทั้งสองคนฝีมือเนี่ยไม่เป็นรองใครเรียกว่าจักรวาลจัดเรียงมาอยู่ที่นี่แล้วเพื่อชัยชนะค่ะพี่
โอ้โห ทีมพี่อุหลานี่ครับนอกจากสวยยังนอกจากสวยแล้วยังโสดอีกด้วยฝีมือเรื่องของการปรุงอาหารไม่ต้องพูดถึงครับอร่อยอย่างนี้เลยโอ้โหชิมมาแล้วสุดยอด
อย่าโม้ไม่เอา กินมาแล้วเหรอ โอเคถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวเชิญทั้งสองทีมออกมาด้านหน้าเลยค่ะ
เชิญเลยครับมาเล
เชิญเลยวิ่งเลยวิ่งเลยใครวิ่งก่อนชนะใครวิ่งมาชนะชนะชัวร์ทีมนู้น
ย สวัสดีครับ
ทีมเรามานอนนอนนอนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับอ่ะ
แนะนำก่อนเพราะหนูเป็นคนเริ่มทีมพลอยเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเราอยู่กันที่หมู่7 ฉะนั้นเนี่ยเขาเลยตั้งชื่อทีมว่าหมู่7อะไรคะ
แนะนำก่อน ครับ ครับ
เด็ดสะระตี่
ไอ้ยะ
ไอ้ยาแล้ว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 
แล้วแล้วแล้วแล
ชนะชัวร์แค่ชื่อทีมก็กินขาดกับเมนูอะไรคะคุณพี่
้ว
แกงเผ็ดผักหวานค่ะผักหวานป่าค่ะ
นี่จำได้จำได้แกงเผ็ดผักหวานป่าวันนี้ทั้งสองทีมนะทั้งสองทีมแต่ของเราเนี่ยบอกว่าเราอยู่กับพี่จำเนียนแล้วก็พี่บุ๋มของเราใช่ไหมคะมั่นใจไหมคะพี่
นี่ ครับ
มั่นใจ
ชนะชัวร์ไหมคะ
เต็มร้อย
แพ้แล้วกลับบ้านเลย
ชนะชัวร์เลย
ชนะ
ผมถามหน่อยผู้หญิงใช่ไหมที่
ผู้หญิง โหทำงี้เดี๋ยวน้ำร้อนลวกหลังหนูนะ
อยู่ริมสุดนะตัวใหญ่กว่าผมอีกนะฮะเนี่ยน่ากลัวนะฮะเอามาถึงทีมของผมบ้างครับสำหรับทีมของเราครับ
อย่าไปฟังเขาค่ะเขาข่ม
หมู่สี่สาวโสดสวยเลยนะฮะยังโสดจริงอยู่ป่ะฮะ
โสดจริงจ้ะ
สวยจริงสวยส่ดงดงาม
นี วันนี้ทีมเรามากับเมนูอะไรครับ
แกงเลียงผักหวานป่าจ้า
แกงเลียงผัดหวานป่านะครับ
ผักบ่แมนผัดเอาใหม่พูดให้ชัด
ผักหวานป่านะครับ
แกงเลียงผักหวานป่าจ้าวันนี้
นี่เราอยู่กับคุณพี่สายหยุดนะครับแล้วก็คุณพี่อาพรนะฮะ
นี่เอ้ ย
วันนี้เรามั่นใจแค่ไหนครับ
เต็มร้อยค่ะ
เต็มร้อยเลยนะฮะ
เฮ้ยทำไมเสียงดังกว่าของหนูของเรานอนมานอนมา
ทีเด็ดของเมนูเราอยู่ที่ไหนครับ
ผักหวานป่าค่ะ
นี่เกือบแล้วไงวันหลังเตรียมก่อนดิโอ้
เดี๋ยวให้ประจำที่กันก่อนเลย
ประจำที่เลยค่ะ
เชิญเลยครับประจำที่กันเลยนะครับเอาละครับ
นี่ค่ะยืนรอเลย
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมพร้อมหรือยังเราสองคนพร้อมแล้ว
ค่ะ และมีอีกหนึ่งกลุ่มที่พร้อมกรรมการเราในวันนี้ มาไกลมากอ่ะ
วันนี้ครับกรรมการของเรานะครับมาจากเทศบาลสางโซ
ค่ะ โอ้โห แน่นขนาดแน่นขนาดยิ่งกว่าคณะลิเกมาอีกนะ วันนี้มาเต็มมาเต็มแต่ถึงเวลาแล้วแหละที่เราต้องแข่งขันมั่นใจไหมว่าทีมพี่จะชนะ
โอ้โหเต็มร้อยเกินร้อยครับ
ไม่เอาอย่าข่มตัวเองรู้ว่าใจแป้วไปแล้ว
เกินร้อย จริงๆมั่นใจ
แต่หนูแพ้แน่เลยพี่
จริงอ่ะทำไมอ่ะ
ความสวยก็แบบความสวยมาที่หนึ่งนะแต่ตอนนี้น้ำยังไม่เดือดเลยค่ะกลัวไม่ทัน
เดี๋ยวลองมาดูถ้าผู้ชมพร้อมแล้วนะครับมานับถอยหลังพร้อมๆกันนะครับ
5 4
5 4 3 2 1ลุย
3 2 1
ส่วนผสมของเมนูแกงเลียงผักหวานป่าได้แก่ ผักหวานป่า ปลาดุกย่าง กุ้งสด กุ้งแห้ง กระปิ หอมแดง กระชาย เห็ด บวบ พริกขี้หนูแห้ง ฟักทอง ใบโหระพา น้ำปลา ซีอิ๊วขาว และผงปรุงรสครับ ส่วนผสมของเมนูแกงผักหวานป่าได้แก่ ผักหวานป่ายอดอ่อน เนื้อไก่ น้ำพริกแกงเผ็ด หัวกะทิ และน้ำปลาครับ
อย่างแรกที่เราต้องทำยังไงครับอย่างแรกเลย
กลัวจะเปรี้ยว
ก็น้ำตั้งใส่ไว้ใช่ไหมล่ะ
ต้องใช้เวิร์แก๊สด้วยไฟแรงนะฮะไฟ
ถูกแก๊สหมดกดสั่งเวิลด์แก๊สคือไฟแรงมากเมื่อกี้สะดุ้งหลายรอบมากนะ
แรงดีไม่มีตกนะครับเวิร์แก๊สนะฮะเอาละครับ
ค่ะ
หลังจากที่แนะนำส่วนผสมกันแล้ว ทีมหมู่4สาวโสดสวย ก็ขอเริ่มด้วยการเตรียมน้ำเครื่องแกงเลียงซะก่อน
อ่ะอันนี้ที่บอก 3 วัน
ตามมาแล้ว
3 คืนใช่ไหมพี่บุ๋ม
พริกแกง
พริกแกง
พริกแกงนะครับ
พริกแกงเราใส่เยอะไหมคะ
เดี๋ยว
ก็ใส่พอประมาณ ว่าเราจะแกงหม้อเล็กหม้อใหญ่
เนาะเพราะว่า
พริกแกงเนี่ยผมบอกใส่เยอะมากไม่ดีครับ
ทำไมพี่หลูรู้ได้ไงทำไมใส่เยอะมากไม่ดี
เปลืองครับ
ส่วนทางฝั่งหมู่7เจ็ดสราตีก็ขอใส่เครื่องพริกแกงคั่วลงในน้ำเดือดด้วยเช่นกัน เรียกว่าเมนูอาหารวันนี้น่าจะเป็นเมนูน้ำๆแบบเข้มข้นกันเลยทีเดียวครับ
ไปดูทีมพี่อุลาบ้างดีกว่าครับ
อ่ะอันนี้เดี๋ยวคนให้มันเดือดก่อนใช่ไหมคะโอเคเดี๋ยวหนูกลับมาพี่อะไรไหน
มาเนี่ย มาแล้วครับ
โห
คุณป้าสายหยุดครับ
จ้าว่าไงจ้า
หอมมาก
แล้วยังไงกันต่อตอนนี้ความหอม
เดี๋ยวก่อนหอมให้
มันเตะจมูกรู้แล้ว
เอ้ยจริงเปล่าหนูลองก่อนว่าเตะเปล่าเร็ว
ยังไงต่อครับ
เดี๋ยวก่อนให้เดือดดีก่อน
โอ้โห
โอ้
นี่พระเอกของเรามาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
นี่เอามาทั้งสวนเลยใช่ไหมคะเนี่ย
จ้า
ผักหวานป่านี่เป็นยอดนะฮะใช้ยอดผักหวานป่านะฮะ
ยอด จ้า
นี่ขนาดพี่หลูกินไปครึ่งไร่แล้วนะ
เมื่อต่างฝ่ายต่างเตรียมเครื่องแกงกันเรียบร้อย ก็มาถึงขั้นตอนของการใส่เครื่อง และส่วนผสมต่างๆลงในหม้อกันละครับ
ไปดูของน้องพลอยบ้าง
ปล่อย ถูกกำลังจะบอกเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเดือดแล้วนะ
ใส่ไก่
นี่ฮะ
เดือดแล้วใส่อะไรต่อคะพี่ธรรมเนียน
ใส่เนื้อไก่
ใส่ไก่ลงไปเลยเนื้อไก่ลงไปเลย
เริ่มเข้มข้นเนื้อไก่นี่เราคัดสรรส่วนไหนโดยเฉพาะหรือเปล่าครับ
ส่วนหน้าอกค่ะ
หน้าอกไก่นะฮะ
โหมันแน่นไง
นี่นะครับ ถูกต้องครับ
เนื้อนมไข่ไงมาหมดเลย
อีก อันเนื้อมัน
เป็นไก่ที่ลืมไว้นอกตู้เย็นไม่ได้
ไม่ใช่ เขาเพิ่งหั่นเมื่อกี้ตอนสองนาทีที่แล้วก่อนจะเอาไก่ลงหม้อ น้ำพริกเขาเนี่ยนะเครื่องแกงเขา3 วัน 3 คืนตำไม่หยุดไม่หย่อนข้าวไม่ได้กินนอนก็ไม่ได้นอนน้ำก็ไม่ได้อาบเข้มข้น
ขนาดนั้นเลยเหรอนี่ทำแก้บนปะเนี่ย
แหม่เรียกว่าน้ำแกงเดือดๆเนี่ยส่งกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วเลยทีเดียว
มาแล้วครับมาทางด้านนี้
โอ้ไฟแรงมากอ่ะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ครับเดือดปุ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 ดอย่างนี้นะฮะโอ้โห
ค่ะ
นี่ฮะ
โอ้ยดูแล้วคือ
เหมือนลาวาป่ะครับ
หม้อใหญ่มากอ่ะไม่เป็นไรในเรื่องของปริมาณเราไม่ซี
ลักษณะที่เห็นเดือดขนาดนี้นะครับ
เพราะว่า
ไม่ได้เป็นเทคนิคอะไรของการทำแกงเลียงป่านะครับ
ไม่ได้เป็นวิทยาศาสตร์อะไรใช่ไหมคะ
คุณป้าเบาแก๊สไม่เป็นครับ
<laughs> ยังไม่ได้ช่วยเหลือทีมตัวเองต้องให้หนูมาช่วยอีก
กรรมการหากันใหญ่เลยนะฮะ มาแล้วตอนนี้
<laughs> วันนี้มาเหมือนเป็นคาเฟ่เนาะวันนี้เรามาแบบคาเฟ่ฮาฮาขำๆแล้วกินอร่อย
ต้องจัดเต็มให้คุณผู้ชมนะฮะ Foodplanet นะฮะท้าชนก้นครัวใส่อะไรต่อครับคุณป้าครับ
เอาบวบมาใส่
โห นี่เดือดจะเป็นภูเขาโอ้โหแข่งกันมากอะสองหนูว่าฟิลเลอร์หนูไม่ละลายโบท็อกหนูก็ร่วงอะหนูว่า
เอาบวบใส่เลย
คือความร้อนสองฝั่งเอาหน้าหนูไม่ได้แล้วตอนนี้
คิดว่ามาซาวน่าก็แล้วกัน
อันนี้โห
อย่าไปกลัวดิอย่าไปกลัวปะโถ
ไม่กลัว โหไหน
กันเด่นนิดๆหน่อยๆถ้าเป็นสำออย
เอามาอีกหน่อยบวบ
เอามาอีกหน่อยเอาดูใกล้ๆแล้ว มาดูใกล้ๆกัน
นี่เด็กยังมีอนาคต
เด็กที่ใหญ่ที่เลี้ยงไว้นะ
เด็กคนนี้แหละ เอาละครับนี่ฮะ
ไหน อันนี้คือเราใส่อะไรไปแล้วบ้างก่อน
ใส่ไปเลยเทเลย ใส่ฟักทองกับบวบ
ใส่ฟักทองไปแล้ว
อันนี้มีแต่สมุนไพรทั้งนั้นเลยเนาะ
จ้าจ้า
นี่นะครับ
โอ้
โหดู
ชำนาญอะท่าทางของสาวโสดของเรา
อ่ะ แน่นอนนะฮะ
ชำนาญและช่ำชองไม่น่าเชื่อว่าจะไม่มีแบบผู้ชายมามัดใจเขาได้เนาะ
ไม่สนใจเราไม่สนใจใช่ไหมฮะโธ่
ไม่สนใจไม่สนใจ
เราสวยเรายังมีเวลาเลือกใช่ไหมคะ
สวยเลือกได้
อย่าอายที่จะตอบใช่ค่ะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สวยเลือกได้ไปอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชม
คุณพี่สายหยุดเราต้องทิ้งไว้นานประมาณกี่นาทีครับ
ไม่แป๊บเดียวแป๊บเดียว
แป๊บเดียว นะฮะ
อ๋อแป๊บเดียวเพราะว่าบวบก็สุกง่าย
บวบสุกง่ายเดี๋ยวก็ใส่ผักหวานแล้วก็ใบแมงลัก
อ๋อ
มีวิธีการดูไงคะว่าบวบสุกแล้ว
รสดิ ก็ดูอย่างเงี้ย
อ้าวช่วยได้เยอะเลยสาวโสดเรา ดูอย่างเงี้ย
ดูอย่างเงี้ย
ถ้างั้นเดี๋ยวให้สาวโสดเราดูอย่างเงี้ยไปก่อนมาดูอย่างนี้
เดี๋ยว
จ้า
ดีกว่า
จ้า
ไปดูอย่างโน้นไปดูอย่างโน้น
อย่างนี้ อย่างนี้โอ้
ดูอย่างโน้นครับ
จากนั้นก็มาถึงขั้นตอนสำคัญนี้เลย ผักหวานป่ายอดเขียวๆอ่อนๆใส่ลงไปต้มให้เดือดจนรสหวานของผักหวานซึมซาบไปทั่วทั้งสองหม้อเลยล่ะครับ
สุดยอดเลยครับโอ้โห
เสร็จแล้วค่ะ
หมดโอ้โห
วิธีการตักนะครับ
เดี๋ยวต้องมีแบบเช็ดขอบจงขอบจาน
เทคนิคของวิธีการตักนะคุณผู้ชมครับ
มือเดียวนะ
ตักยังไงก็ได้ไม่ให้ลวกมือนะฮะ เพราะมันร้อนมากเลยนะฮะน่ากินมากนะครับ
เทคนิคพี่นี่ใครๆก็รู้นะคะ นี่ตักล้นได้ไปแล้วนะคะโอเคอ่ะพอก่อนเดี๋ยวจะล้นด้วยอ่ะอันนี้โอเค
ดูนะครับ
เช็ดแต่บุ๋ม
เรียบร้อย
มาดูของเราบ้างครับ
เดี๋ยวไปจัดแต่งให้สวยงามทีนี้
เดี๋ยวดูเทคนิคของทีมผมนี่
มา
โอ้
มันต้องให้เห็นวัตถุดิบครับ
เดี๋ยวก่อน
มันต้องโปร่งใส จะไปเครื่องปั้นดินเผาอะไรของคุณมันไม่ได้
จะมาหม้อเล็กๆแบบหนูมันดูไม่ดี
ของคุณเครื่องปรุงมีหมูแค่นั้นเองขี้ตู
ยกหม้อใสๆมาเลย
ผมทั้งกุ้งทั้งฟักทองนู่นนี่นั่นเยอะแยะเดี๋ยวโชว์เลยโชว์เลยนี่ครับ
นี่ดู วิธีการตักเหมือนกันเปล่า
ตักยังไงก็ได้อย่าให้ลวกมือนะฮะ
ไม่ให้ลวกมือ
ใช่
พี่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยเทคนิคพี่แต่ละอย่าง
นี่ครับ
นี
ไปแล้วคุณผู้ชมครับตอนนี้ทราบว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านกำลัง
่ แล้วไม่เสียดายเครื่องเลยนะ
มันอยู่เลยใช่ไหมฮะเนี่ย
ทำไมคะฟันผุ
นั่งเช็ดน้ำยาใหญ่เลยนะฮะเนี่ย
น้ำลายไหล
ครับ
พูดยังไม่ชัดเลยโอ้โห
มันคือส่วนผสมพิเศษที่ล่วงลงมาจากไหนวะเนี่ย
มันต้องมีไม่งั้นมันไม่เรียกว่าสวนมันไม่ได้เรียกว่าแกงแบบว่าแกงเลียง
มันต้องมี นี่โอ้โห แม่
ลวกมาอีกได้ไหม
ชื่นใจมากนะคุณผู้ชมครับ
โหแล้วมองขึ้นไปแบบร่มรื่น
กินหอมหอมเลยนะฮะเนี่ย
ข้าวสวยนี่เตรียมนะทีมงานข้าวสวยไม่มีข้าวสวยไม่กลับนะ
ขอกินกับขนมจีนได้ไหมฮะเนี่ยอร่อยจริงๆเลยนะค้
ได
เนาะโหแล้วไม่ห่วงเครื่องเลยนะคะ
รับเนี่ย โอ้โห
นี่ตักอีกกี่วันหมดหม้ออีกกี่วัน
จะไปหวงทำไมสนับสนุนโดยท่านนายกกับท่านผอ.ป๊อกนะฮะเนี่ย
ไม่ห่วงเดี๋ยวตักให้เลย
วันนี้นะครับ
โอ้โหลาดกันไปเลย
เดี๋ยวผ้าเช็ด
จะเกินไปแล้วจะเกินไปแล้ว
คุณผู้ชมครับหอมจะน่ารับประทานเลยจริงๆเลยนะครับเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับทีมของเรานะครับแกงเลียงผักหวานป่าครับโอ้โห
หอมมาก
ขออีกทีได้ไหม โอ้
จะบอกว่าเสร็จแล้วเหมือนกันแกงผักหวานป่าของทีมพลอยพี่บุ๋มแล้วก็พี่จำเนียนหอมแบบผู้ดีผู้ดีเบาๆ
นี่เอาละครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับคุณผู้ชมครับเราจะกลับมาชิมกันดูนะครับว่าทีมของใครนะครับจะรสชาติถูกใจเราสองคนและท่านคณะกรรมการแต่ช่วงนี้พักกันสักคร
สักครู่เดียัวค่ะ
บ